สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ให้เด็กๆ เตรียมหนังสือเรียนและเปิดไปที่หน้าที่ แปด ค่ะ ให้เด็กๆ ฝึกฟังและฝึกพูดตามบทสนทนาดังต่อไปนี้ ซึ่งบทสนทนาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งของบนโต๊ะคุณครู เราไปลองฟังกันเลยค่ะ
Miss Brown. Look at my desk and answer the questions. Is there a pencil on the desk? Betty. No, there isn't. There are two pens. Miss Brown. Good. Are there workbooks on the desk? David. Yes. There are. There are twenty workbooks. Miss Brown. Okay. Is there a dictionary on the desk? Tom. Yes, there is. Miss Brown. Very good.
เด็กๆ สามารถเปิดกลับไปย้อนฟังบทสนทนา ที่คุณครูเปิดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ได้เรื่อยๆ เลยนะคะ เมื่อเด็กๆ ได้ฟังบทสนทนาเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆ กาเครื่องหมายถูกในช่องที่มีข้อมูลจริงอยู่ และให้กาเครื่องหมายกากบาทลงไปในช่องที่ไม่มีอยู่จริง ในบทสนทนาค่ะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เด็กๆ เห็นกากบาทสีแดงไหมคะ ซึ่งในบทสนทนาไม่มี pencil อยู่ในนั้น จึงเป็นเครื่องหมายกากบาทค่ะ ข้อต่อไป two pens มีปากกาสองแท่งหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าใช่ให้ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ข้อถัดไปนะคะ eleven dictionaries มี dictionary อยู่ สิบเอ็ด เล่มหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ใช่ให้ใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปเลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ twenty workbooks มีสมุดอยู่ ยี่สิบ เล่ม ใช่หรือเปล่าเอ่ย ถ้าใช่ให้ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ teacher มีการบ้านง่ายๆ มาให้เด็กๆ ลองฝึกแต่งประโยคและเติมคำกันค่ะแบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้เด็กๆ เนี่ยเปลี่ยนคำที่เขียนด้วยสีแดงเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นคำสิ่งของของตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างข้อ A ค่ะ เด็กสามารถเปลี่ยนคำว่า ruler เป็นอุปกรณ์ชนิดอื่นๆได้ และตรงท่อนสุดท้ายที่บอกว่า school bag เด็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ เด็กลองทำดูนะคะ ถ้าสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ teacher ขอฝากการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ